อ่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องมื้อเช้านี่ <laughs> ไปอำเภอเนาะไปบริจาคเลือดอยู่อำเภอพี่น้องมื้อเช้านี่ ผ่านหน้าธนาคารธกส ผ่านหน้าธนาคารออมสิน ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม <laughs> ปาดว่ามันคนไปเอาบุญพี่น้องเอ้ย รถก็บ่มีหม่องจอด หม่องคนยืนก็แทบสิบ่มีหม่องยืน <laughs> เงินหมื่นเป็นเหตุเนาะครับเนาะเพิ่นไปกดเอาเงินเพิ่นไปเบิกเอาเงินพี่น้องเอ้ยบ่ว่ากันอันนั้น แต่ว่าปัดโธ่มาคือหลายคักหลายเนี่ยแต่คน อ่าเฟสแรกนี่พี่น้องเฟสแรกเนี่ย เฟสสองอย่าฟ้าวไปตกใจเด้อย่านเงินเบิดก่อน <laughs> บ่เบิดก่อนดอกพี่น้องเอ้ย เออธนาคารเพิ่นอ่าแบ่งๆไว้ให้อยู่ เออเฟสสองก็ได้ <laughs> อ่าช่วงแรกนี่ พุ่มกลุ่มเปราะบางเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นเอาไปก่อนอ่าดีใจนำครับดีใจนำเพิ่น อ่าสำหรับผู้ที่ เงินเข้าแล้วก็อย่าฟ้าวไปกดเอาก็ได้ดอกพี่น้องเอ้ยให้มันเบาบางก่อน รับรองเพิ่นเข้าบัญชีแล้วมันบ่หายไปไสก็แล้วกัน <laughs> อยู่ในบัญชีเฮาล่ะ ค่อยไปเบิกเอามื้อหลังก็ได้ค่อยไปกดเอามื้อหลังก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เออ มันสิแออัดโพดย่านเป็นลมซั่นดอกว่า <laughs> อันสำหรับพวกได้เฟสแรกเด้อ อ่าพวกได้เฟสแรกอ่ะ ขอเตือนแหน่ ได้ก่อนเบิดก่อนเด้อ <laughs> ได้ก่อนเบิดก่อน อ่าเฟสสอง ก็บ่โดนดอกว่าประมาณปีหน้า <laughs> ประมาณปีหน้าพี่น้องเอ้ยถ้าเงินยังว่า <laughs> อ่าถ้าได้ อ่าถ้าฮอดรอบของเฟสสองแล้วเฟส อ่าหนึ่งเบิ่งเด้อบัดนี้เนี่ยนั่งเบิ่งหน้าเฟสสองเด้อ <laughs> ตอนนี้เฟสสองนั่งเบิ่งหน้าเฟสหนึ่งเอาเงินก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ ได้ก่อนเบิดก่อนเออได้ก่อนเบิดก่อนเฮาบ่ต้องไปอิจฉาเพิ่น <laughs> เออเฟสสองมาเฮาก็ใส่เลยของเฮาบัดนี้นะเออ เฮาใส่เฟสสองเงินของเฮาอะเออแต่ว่าถ้าได้วะ <laughs> ยังเป็นลมเป็นแล้งอยู่ไหมเนาะพี่น้องเนาะ เออเอาตรวจเบิ่งทางแอปเด้อพี่น้องเด้อเอ่อทางรัฐเด้อแอปทางรัฐอ่าตรวจเบิ่งตรวจเบิ่งผู้ใดอยู่ สองจุดสามจุดสี่จุดห้า จุดก็ว่ากันไปอ่า เอาเอาครับผมส่ำนี้เนาะ ครับผมสวัสดีครับ